มีเสื้อเกราะที่มีตาสัญลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับที่มี serial number เนี่ยนะครับตามเนี่ยนะฮะ ภายในเนี่ยมีวัสดุอ้างว่าทำด้วยไม้นะครับแล้วก็สร้างความสับสนนะครับหรือว่าอาจจะเกิดความไม่สบายใจให้กับทั้งพี่น้องประชาชนเองแล้วก็พี่น้องข้าราชการตำรวจนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยท่านผบ.ตร.นะครับก็เลยมอบหมายให้ท่านพลตำรวจโทนิรันดรเหลื่อมศรีผู้ช่วยผบ.ตร.นะครับโดยท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจนะครับแล้วก็ ท่าน พลตำรวจตรี นิรันดรนะครับศิริสามชัยนะครับผู้บังคับการกองสรรพาวุธนะครับมา ชี้แจงนะครับกับพี่น้องสื่อมวลชนทั้งในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนะครับแล้วก็พอมีข่าวอย่างนี้มาเนี่ยก็เลยมีการสั่งให้ทาง สำนักงานพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนำเสื้อเกราะในล็อตนี้นะครับไปตรวจพิสูจน์นะครับซึ่งมีทั้งมีการตรวจพิสูจน์ด้วยแล้วก็มีการทดลองยิงโดยท่านผู้บัญชาการนะครับสปท.ได้ยิงด้วยตนเองนะครับทดสอบได้นำเรียนนะครับแล้วก็ สำหรับเสื้อเกราะนะครับที่ปรากฏในโซเชียลมีเดียอันนี้นะครับก็เป็นเสื้อเกราะที่ตร.เนี่ยเคยใช้ในราชการนะครับจัดซื้อเมื่อเดือนเมษายนปี 53 นะครับแล้วก็แจกจ่ายเมื่อปี 54 นะครับทั้งสิ้นเนี่ย650 ตัวนะครับโดยเป็นเกราะแข็งระดับ 3 500 ตัวแล้วก็เกราะอ่อนอีก150 ตัวนะครับ ซึ่งยืนยันว่าทุกตัวนี่เป็นไปตามมาตรฐาน NIJ ที่ว่านะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับเสื้อเกราะดังกล่าวปกติเนี่ยเสื้อเกราะที่เป็นข้างในเป็นเคฟลาร์เนี่ยจะมีอายุการใช้งานประมาณ5ปีนะครับซึ่งหลังจาก5ปีเนี่ยก็มีการเลิกใช้งานนะครับแล้วก็จำหน่ายนะครับ อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับพอมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยทางผู้ช่วยนิรันดรก็เลยมอบหมายให้2หน่วยงานนะครับคือกองสรรพาวุธไปดูเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างในล็อตเนี่ยว่าเป็นอย่างไรแล้วก็สวท.นะครับทำหน้าที่พิสูจน์ตรวจสอบนะครับซึ่งลำดับต่อไปเนี่ยผมจะให้ทางกองสรรพาวุธนะครับได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนถึงกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนะครับของเสื้อเกราะล็อตนี้ว่าเป็นอย่างไรครับเชิญครับ
ในล็อตที่เป็นข่าวนะครับจัดซื้อตั้งแต่ปี 2553 นะครับแล้วก็ส่งมอบในปี 2554 นะครับขั้นตอนการจัดซื้อเนี่ยมีการให้ผู้เสนอราคานำแผ่นเกราะนะครับมาทำการทดสอบนะครับโดยการทดสอบเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านงานอาวุธนะครับ ทำการยิงทดสอบนะครับว่าแผ่นเกราะที่ผู้เสนอราคาเนี่ย ผ่านการยิงทดสอบตามเกณฑ์ที่ราชการกำหนดไว้หรือไม่นะครับ หากผู้เสนอราคารายใดเนี่ยครับเป็นผู้ชนะนะครับเราก็จะทำสัญญานะ จนกระทั่งเมื่อครบกำหนดที่ผู้ขายเนี่ยจะต้องส่งมอบนะครับเราจะทำการสุ่ม ทดสอบอีกครั้งหนึ่ง ในขั้นตอนการสุ่มทดสอบเนี่ยครับเราทำโดยเปิดเผยนะครับแล้วก็มีการทำหนังสือเชิญให้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเข้าร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะครับสำหรับการยิงทดสอบนะครับ จะเป็นการ เลือกโดยการสุ่มนะครับสุ่มแบบมีหลักการนะครับไม่ได้ว่า เป็นของที่เราหยิบมาโดยที่ ทั่วไปนะครับจะเป็นการสุ่มโดยมีขั้นตอนนะครับเมื่อ สุ่มแล้ว ถูกต้องเป็นไปตามเกณฑ์นะครับจะมีขั้นตอนบางขั้นตอนที่จะต้องส่งวัสดุเนี่ยไปตรวจที่หน่วยงาน ที่เป็นหน่วยงานกลางของทางราชการนะครับตรวจคุณภาพของเส้นใยอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจึงขอยืนยันว่าในขั้นตอนกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย เราทำโดยโปร่งใสนะครับแล้วก็ตรวจสอบได้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายทุกขั้นตอนครับ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ รุ่นที่มีการโพสต์กันในสื่อสังคมออนไลน์นะครับผมก็ได้รับเสื้อเกราะมาจำนวน4ชิ้นนะครับหรือ4ตัวนะฮะแต่ส่งมาเป็นแผ่นเกราะนะครับ4แผ่นที่บรรจุอยู่ในเสื้อเกราะนะครับ มาทำการทดสอบเราได้ทำการทดสอบหนึ่งก็คือทดสอบว่าองค์ประกอบภายในเสื้อเกราะเนี่ยเป็นอะไรบ้างนะครับตามที่ไปโพสต์กันว่าเป็นไม้อัดมันใช่ไหมนะครับ เราก็เลยเอาเสื้อเกราะมานะครับมาทำการชำแหละนะครับมาทำการตรวจสอบโครงสร้าง นะมีการวัดขนาดน้ำหนักนะครับเสื้อเกราะเนี่ยจะมีขนาดกว้าง 25 เซนนะครับ ยาว 29.5 เซนและก็หนา 1.86 เซนความหนาไม่รวมผ้า 1.75 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักประมาณ 1.3 กิโลกรัมครับ จากการตรวจสอบนะครับจากการตรวจพิสูจน์ทางกายภาพเราจะพบว่าเสื้อเกราะเนี่ยมีการวางซ้อนกันด้วยผ้าที่เป็นแผ่นบางๆเนี่ยครับ จำนวนมากกว่า 100 ชั้นขึ้นไปนะครับ เมื่อทำการถ่ายภาพนะครับ ด้วยกล้องกำลังขยายสูงแบบ3มิตินะครับท่านจะเห็นตามภาพนะครับว่า เป็นผ้าที่มีการซ้อนกันมากกว่า100ชิ้นขึ้นไป100ชั้นขึ้นไปนะครับ เมื่อการตรวจสอบทางกายภาพนะครับด้วยกล้องกำลังขยายขนาด 1,500 ขึ้นไปนะครับ เราก็จะพบว่า มันเป็นเส้นใยโพลีเอทิลีนนะครับ ผสมกับ โพลิสไตรีนโพลิสไตรีนเนี่ยจะเป็นตัวประสานเส้นใยเข้าด้วยกัน นะครับแล้วก็อัดด้วยกำลังอัดแน่นนะครับเครื่องความดันสูงนะครับทำให้ ผ้าทั้งหมดเนี่ยนะฮะเส้นใยทั้งหมดเนี่ยแต่ละชั้นเนี่ยรวมตัวกันนะครับ จึงมีลักษณะเหมือนของแข็งนะฮะ จากผ้าเนี่ยมีลักษณะเหมือนของแข็งเลยนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของเส้นใย โพลีเอทิลีนนะครับ เมื่อใช้กระบวนการผลิตที่ใช้เทคนิคพิเศษนะครับมีการใช้ high strength โพลีเอทิลีนไฟเบอร์เนี่ยนะครับ มาอัดกันทำให้เกิดความแกร่งแข็งแรงและมีน้ำหนักเบา เมื่อมาใช้ รับกระสุนเนี่ยคุณสมบัติของเส้นใยชนิดนี้นะครับเมื่อกระสุนมากระทบเนี่ยกระสุนนะฮะจะถูกจับยึดด้วยเส้นใย นะครับซึ่งแข็งแรงมากเส้นใยเหล่านี้จะดูดซับ และกระจายพลังงานจากการกระแทกของหัวกระสุนปืนครับ ที่ส่งผ่านมาเนี่ยไปยังตัวเสื้อ เป็นผลให้กระสุนนั้นเกิดการบิดเบี้ยวหรือเสียรูปไปจึงไม่สามารถทะลุเกราะได้นะครับ
ให้ลูกกระสุนปืนเสียสภาพอีกด้วย ผลการทดสอบการทะลุผ่านวัสดุโดยการยิงแผ่นเกราะที่มีความหนา 2 เซนติเมตรด้วยกระสุนปืน 3 ขนาด คือ ขนาด 9 มิลลิเมตร ขนาด .357 แมกนัม และขนาด .45 หรือ 11 มิลลิเมตร โดยผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเป็นผู้ทดสอบยิงด้วยตัวเอง ผลการยิงทดสอบพบว่าการยิงด้วยกระสุนปืนขนาด 9 มิลลิเมตร จำนวน 3 นัดที่ระยะยิง 5 เมตรนั้น หัวกระสุนปืนไม่สามารถทะลุผ่านเกราะไปได้ โดยหัวกระสุนปืนเสียสภาพและติดอยู่ภายในเกราะ
ข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยนะครับก็แจกจ่ายเมื่อปี 54 เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเลิกใช้งานไปแล้วล็อตนี้นะครับเลิกใช้งานไปแล้วก็เลยระยะเวลา 5 ปีแล้วนะครับซึ่งก็จะหมดอายุใช้งานตั้งแต่ปี 2559 นะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนการจำหน่ายและทำลายตามระเบียบราชการนะครับซึ่งระเบียบของยุทธภัณฑ์เนี่ยของทางราชการเนี่ยเมื่อหมดอายุการใช้งานเนี่ยจะต้องนำไปทำลายนะครับแล้วก็ กระบวนการจัดหาเนี่ยทางสำนักงานแห่งชาติก็จัดหาโดยตลอดนะครับในปี 66 ที่ผ่านมาเนี่ยจัดซื้อจัดจ้างไป 3,200 ตัวนะครับแล้วก็มีแผนที่จะจัดหานะครับเสื้อเกราะให้กับพี่น้องข้าราชการตำรวจอีกนะครับระหว่างปี 2567 ถึง 2571 นะครับปีละ 13,000 ตัวนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมเรียนยืนยันนะครับสำนักงานแห่งชาตินะครับโดยท่านผบ.ตร.และผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นมีความเป็นห่วงพี่น้องข้าราชการตำรวจนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับเสี่ยงคมอาวุธนะครับโดยเฉพาะกระสุนปืนเนี่ยนะครับเราจัดหาให้โดยตลอดแล้วก็ เสื้อเกราะที่จัดหาให้เนี่ยก็เป็นไปตามมาตรฐานสากลนะครับของ NIJ นะครับก็ ขออนุญาต จบการแถลงข่าวแล้วมีข้อคำถามก็เรียนเชิญแล้วเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างนะครับท่านผู้การสรรพาวุธเอาล็อตเนี่ยนะครับที่ปรากฏมาที่ปรากฏในสื่อออนไลน์เนี่ยเอามาให้ดูเลยแล้วจะลองเอาเลื่อยมาเลื่อยให้ดูด้วย นะครับ อาจจะขอแรงพี่น้องสื่อมวลชนเลื่อยด้วยตนเองก็ได้นะครับ จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความแข็งแรงมากครับ
หาเสื้อเกราะของสรรพาวุธนะครับ จะมีหลักประกันนะครับว่าถ้าผู้ใส่นะครับผู้ปฏิบัติงานผู้ใส่นะครับเกิดการเสียชีวิตนะครับจะได้รับเงินชดเชย1 ล้านบาทนะครับ ถ้ากระสุนทะลุเกราะนะครับบาดเจ็บนะครับจะได้เงิน 500,000 บาทครับตามระยะสัญญาเวลาประกัน5 ปีครับ
มีกลุ่มไลน์ของตำรวจที่มีความชอบในยุทธวิธีนะครับแล้วก็มีการเอาไม้มาทำจริงเหมือนที่ท่านถามเนี่ยนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่เวลาซ้อมเนี่ยใส่เสื้อตัวเสื้อเกราะเนี่ยเขาจะถอดแผ่นนี้ออกแล้วก็เอาแผ่นไม้เนี่ยใส่ เพื่อที่จะทดสอบนะครับวิ่งยิงหรือตามยุทธวิธีต่างๆคือไม่ได้เอาของจริงใส่นะครับแต่ก็มีการนำข้อมูลตรงนี้เอารูปออกไปโพสต์เลยเป็นประเด็นขึ้นมาแค่นั้นเองแต่จริงๆก็ต้องเรียนยืนยันว่าของจริงเนี่ยที่เราแจกจ่ายให้กับพี่น้องงานตำรวจนะครับทั่วประเทศเนี่ยเป็นของที่มีคุณภาพตามมาตรฐานตัวนี้แหละครับ
สรุปแล้วที่บอกว่าเป็นไม้หรือว่าเป็นวัสดุอื่นเนี่ยตอนนี้เราหาเจอหรือยัง
พอมีข้อมูลครับก็อย่างที่ผมบอกอะว่ามีเขาเอาไม้ไปเรื่อยเพื่อที่จะไปฝึกนะครับแต่ไม่เกี่ยวกับการที่ของจริงที่แจกจ่ายไปพี่น้องงานตำรวจใช้ในการปฏิบัติงานครับคนละส่วนกันเลยครับ
แดนดินที่เห็นภาพว่ามีตำรวจใส่แล้วก็มันเสียบด้านหลังเป็นลักษณะเหมือนไม้หนาๆค่ะ อันนั้นเห็นภาพหรือยังแล้วก็มันมีข้อเท็จจริงยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้ฮะเมื่อเช้าเนี่ยผมได้พูดคุยกับผู้กำกับสภ.สว่างแดนดินเรียนยืนยันนะครับว่า ล็อตเนี่ยไม่ได้ใช้ที่โรงพักแล้วปัจจุบันเป็นล็อตเนี่ยทางด้านซ้ายมือผมเนี่ยคือนี่คือเป็นล็อตเสื้อเกราะปัจจุบันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดซื้อจัดจ้างจัดหาให้กับพี่น้องข้าราชการตำรวจซึ่งถ้าเราดูนะครับจะแยกประเภทด้วยซ้ำไปว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยจะเป็นแบบไหนฝ่ายป้องกันปราบปรามก็จะเป็นแบบหนึ่งเนี่ยแบบตัวแรกเนี่ยนะครับแล้วก็ไล่ไปฝ่ายสืบสวนก็จะมีความบางเพราะต้องใส่ไว้ในเสื้ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นการจัดหาที่ให้เหมาะกับสภาพการปฏิบัติงานที่แท้จริงในส่วนของสว่างแดนดินเนี่ยนะครับที่มีข้าราชการตำรวจยศสิบตำรวจเอกนะครับเอาไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับเขาก็เอาภาพมาจากกลุ่มไลน์ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยนะครับแต่ว่าของจริงๆเนี่ยไม่ที่ใช้ปฏิบัติงานที่สภ.สว่างแดนดินไม่ใช่ล็อตนี้มันหมดอายุไปแล้วครับ
ทีนี้
ระบุได้ครับ
อยู่ที่ไหนคะ
ครับครับอยู่หน่วยผู้ใช้งานครับ
พอบอกได้ไหมคะว่าอยู่เพราะว่ามันมีข่าวว่าถูกส่งไปชายแดนนะคะ พอระบุหน่วยได้ไหมคะ
บางส่วนก็มีครับที่ชายแดนนะครับ
คือมันเป็นล็อตเดียวกันแล้วมีหลายตัวเหรอคะ
เนี่ย
เห็นแต่มีแผ่นไม้มาวางอยู่แผ่นที่ถูกตัดแล้วอ่ะมาวางอยู่แล้วดูคล้ายไม้อัดผมไม่รู้อะไรนะเพราะมองจากภาพผมระบุไม่ได้หรอกแต่ในภาพแล้วคุณมาโพสต์กันว่าเป็นไม้อัดใช่ไหมคนโพสต์อ่ะ
ใช่
นะฮะนะ serial number ตัวนี้
แต่คนโพสต์เนี่ยมันมีสส ที่ออกไปลักษณะพูดด้อยค่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติและทำให้เสียขวัญกับ พวกข้าราชการตำรวจเนี่ยตรงนี้เราจะดำเนินการหรือว่าจะมีการเรียกมาพูดคุยจะทำความเข้าใจหรือเปล่า
ก็ในส่วนนี้นะครับ เรื่องแรกคือทางท่านรองโฆษกยืนยันไปแล้วนะครับ ทางท่านผู้การสรรพวุฒิก็ยืนยันไปแล้วนะครับว่า ผู้บัญชาทุกระดับชั้นของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับใส่ใจห่วงใยนะครับในสวัสดิภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจใส่ใจในการให้ความปลอดภัยในการปฏิบัติงานที่ต้องเสี่ยงอันตราย เสื้อเกราะแม้ว่าจะเป็นรุ่นที่หมดอายุไปแล้วนะครับแต่เมื่ออยู่ในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยทางท่านผบ.ตร.ท่านผู้ช่วยนิรันดรเนี่ย ก็ให้ทางทีมโฆษกเนี่ยนะครับไปตรวจสอบมาจนได้เสื้อเกราะที่ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์มา จะทำให้เห็นว่า ของจริงคือมันเป็นอย่างนี้ไอ้ส่วนชิ้นไม้อัดไม่รู้ส่วนท่านที่อาจจะมีความเข้าใจผิดนะครับจากการที่มีผู้เอามาโพสต์ นะแล้วทำให้ เชื่อได้ว่าไอ้ไม้อัดเนี่ยเป็นเสื้อเกราะ ที่ทางราชการแจกซึ่งมันไม่ใช่ ก็อาจจะเข้าใจผิดเดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบตรงนั้นก็คงเป็นหน้าที่ของฝ่ายกฎหมายของตำรวจแห่งชาติก็ต้องไปตรวจสอบต่อไปนะครับว่าท่านโพสต์เนี่ยโดยท่านเข้าใจผิดหรือว่า ท่านมีเจตนาใดหรือไม่นะนั้นคงต้องไปตรวจสอบต่อไปครับ
แต่การโพสต์
ครับทางสรรพวุธเนี่ยก็ได้จัดซื้อเสื้อเกราะ ทางด้านซ้ายมือผมนะฮะ รุ่นใหม่แล้วนะครับแม้แต่รุ่นเดิมนะครับก็เป็นของที่มีคุณภาพนะครับแม้ว่าจะหมดอายุไปแล้วก็ตาม ก็ไม่ได้เป็นไปตามที่โพสต์งั้นก็ขอให้ เพื่อนพ้องน้องพี่ข้าราชการตำรวจมั่นใจในผู้บัญชามั่นใจในตำรวจแห่งชาตินะครับ
และจะเชิญในคนที่โพสต์มาทำความเข้าใจไหมกรณีที่เขาเป็นคนโพสต์นะว่ามันมีปัญหาเรื่องนี้
คือเรียนพี่สุวรรณเงี้ย
มันไม่ต้องเรียนผมเรียน
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนคือ จะเป็นใครแล้วแต่ที่โพสต์ณวันนั้นเนี่ยท่านณเวลานั้นท่านอาจจะยังไม่เข้าใจอาจจะเชื่อในสื่อสังคมออนไลน์ที่เอาไม้อัดมาวางบนเสื้อเกราะอาจจะคิดไปว่าเฮ้ยสำนักงานแห่งชาติแจก แผ่นไม้อัดให้ตำรวจไปใช้งานเหรอเขาอาจจะมีความรู้สึกไม่ดีก็เลยโพสต์อะไรขึ้นมานะครับซึ่งณวันนี้เรามีการแถลงข่าวอย่างชัดเจนนะครับแทบจะมายิงให้ดูเรื่อยให้ดูให้เห็นนะครับก็ขอความกรุณาว่า ปรับความเข้าใจครับว่าสำนักงานแห่งชาติจัดของคุณภาพให้กับพี่น้องข้าราชการตำรวจเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยหากมีการโพสต์หรือแสดงความคิดเห็นในเชิงลบนะครับซึ่งเรามีการชี้แจงข้อเท็จจริงไปแล้วอันนี้ก็ต้องให้ฝ่ายกฎหมายตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดที่ผ่านมาเดี๋ยวก็จะตรวจสอบเหมือนกันครับว่าท่านโพสต์ด้วยเจตนาอะไรครับและรู้ข้อเท็จจริงหรือไม่อย่างไรครับ มีการตรวจสอบหากว่าเข้าข่ายความผิดกฎหมายนะครับก็ต้องมีการดำเนินการทางกฎหมายครับ
อย่างที่ท่านบอกว่าเสื้อตัวที่เอามาโชว์นี้ก็คือตัวที่ปรากฏอยู่ในรูป เอามาจากใครครับก็รู้เลยครับว่าใครเอามา จังหวัด
ก็มีข้อมูลครับ ก็เดี๋ยวถึงบอกนะครับว่าต้องดำเนินการต่อไปครับก็จะไปดูว่าเนี่ยเขามีเจตนาอย่างไรครับ
หน่วยงานในกรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัดครับเสื้อรุ่นนี้ครับ
ก็อยู่ ไม่ในกรุงเทพครับแค่ขออนุญาตเปิดเผยเท่านี้ครับ
เพราะว่ามัน
ล็อตนี้นะครับเป็นระดับ NIJ ระดับ 3A นะครับก็คือสามารถที่จะป้องกันกระสุนขนาด 5.56 นะครับ จนถึง 7.62 ก็คือเป็นปืนเล็กยาวแล้วก็ถึงขั้นปืนซุ่มยิงนะครับ
ภาษาไทยคือปืนอะไรฮะไอ้
ก็คือปืนเขาเรียก.05 นาโต้ครับปืนซุ่มยิง หรือปืน 5.56 นี่ก็เป็นระดับ ปืน M16 นะครับ
อาก้าได้ไหมท่าน
อาก้าได้ครับอาก้ามันต่ำกว่าเกณฑ์คือได้ครับคือสามารถป้องกันอาก้าป้องกัน M16 ได้นะครับแล้วยิ่งกว่านั้นก็คือว่าถึงแม้ว่า ตัวแผ่นเกราะที่เป็นประเด็นเนี่ยครับจะหมดอายุมาถึง8ปีแล้วนะครับทางกองสรรพาวุธเนี่ยก็ได้นำเอาล็อตเดียวกันเนี่ยมายิงทดสอบนะครับโดยใช้ปืนเล็กยาวนะครับปืนซุ่มยิงมาทดสอบยิง นะ สามารถป้องกันกระสุนยังมีประสิทธิภาพในการป้องกันกระสุนได้อยู่นะครับสำหรับตัวแผ่นเกราะที่เรายิงทดสอบเมื่อวานนี้นะครับรวมทั้งคลิป เราก็มีปรากฏอยู่ทางซ้ายมือเดี๋ยวพอหลังแถลงข่าวเชิญชมพร้อมกันด้วยก็ได้ครับ
ไอ้เกาะ
แผ่นเกราะนะครับ อยู่ที่ 34,000 บาทครับ
แล้วเฉพาะเกาะอย่างเดียวเนี่ยถ้าไปขายแลกเหล้าเนี่ยได้สักกี่บาทเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบในสื่อออนไลน์ที่ขายเสื้อเกราะแต่จริงๆมันขายไม่ได้มันเป็นยุทธภัณฑ์นะครับที่พี่ก็ถามว่า ตลกนะครับ
อ๋อแล้วเอาไม้มาใส่แทน
ท่านครับแล้วการในเมื่อมันมีอายุในการใช้งานพอหมดอายุการใช้งานการที่จะกลับมาหรือว่าการจำหน่ายในระบบของราชการเนี่ยเราเข้มงวดขนาดไหนครับ
คือสำหรับตัวเสื้อเกราะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ หมดอายุก็คือไม่ได้หมายความว่าพอเกินกำหนดอายุที่เรากำหนดแล้วเนี่ยมันจะเสื่อมสลายหรือว่ามันใช้ไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าระยะเวลาที่เราประกันไว้เนี่ย สูงสุดของมันเนี่ยคือ5ปีพอเลย5ปีมันจะค่อยๆเสื่อมสภาพไปทีละนิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของตำรวจเราก็เลยให้ใช้แค่ภายในกำหนด5ปีนะครับแต่ขั้นตอนหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเป็นขั้นตอนของการจำหน่าย นะครับการจำหน่ายหมายความว่าพอพ้นจากการเป็นพัสดุของทางราชการเนี่ยก็สามารถที่จะปลดประจำการลงไปนะครับแล้วก็นำแผ่นเกราะส่ง มอบให้กับทางสรรพาวุธเพื่อนำไปทำลายไม่ให้มีการนำกลับมาหมุนเวียนใช้นะครับแต่
ทุกระดับนะครับมีความเป็นห่วงเป็นใยพวกท่านนะครับที่ออกปฏิบัติหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางสำนักงานแห่งชาติจัดหาให้เนี่ยขอให้เชื่อมั่นนะครับว่าเป็นไปตามมาตรฐานสากลนะครับมาตรฐาน NIJ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาก็ยึดมาตรฐานนี้เหมือนกันหมดประเทศไทยก็เช่นกันเพราะฉะนั้นท่านต้อง เอามาใส่นะครับต้องใช้นะครับแล้วก็กระบวนการจัดหาเนี่ยตร.ก็พยายามจัดหาให้ได้มากที่สุดนะครับอย่างที่ผมบอกปี 66เนี่ยเราจัดหาไปแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยจะมีการจัดหาให้ ปีละนะครับ 13,000 ตัวนะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเพียงพอในการปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นขอให้อุ่นใจแล้วก็ขอให้เชื่อมั่นแล้วก็ขอยืนยันหน้าที่นี้นะครับว่าเสื้อเกราะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแจกให้พวกท่านใช้เนี่ยมีคุณภาพและก็สามารถที่จะป้องกันนะครับอาวุธปืนได้อย่างแน่นอนครับ
ขอจะฝากให้สื่อมวลชนหน่อยดิ จะฝากแล้วอ่ะ แจกจ่าย
เอาลองดูนะครับ เมื่อวานเนี่ยเล่าให้ฟังนะผมให้กลุ่มงานเคมีฟิสิกส์เนี่ยตัดนะฮะต้องใช้เครื่องเจียร์นะครับถึงจะตัดออก ถือว่าแข็งมากนะครับ นี่กระสุนมันเข้าไปข้างในนี่ไง ไม่ทะลุสิครับก็นี่ไง ใช่ไม่ทะลุ ใช่กระสุนอยู่ในนี้หมดในกล่อง
ออกเปล่า แข็งเปล่าแข็งเปล่า
อ้นเลยไหมนะอ้น
กลัวเลยนะ
ลองจับ